เดือนหงายข้างขึ้นกลางฤดูฝน ฟ้าโปร่งมาหลายวัน ก่อนที่จะตั้งเค้าแล้วก็ตกลงมาในตอนเย็น กลิ่นดินชื้นโชยมากับลมเหนือ ที่พัดจากชายป่าช่องกุ่ม เข้ามายังหมู่บ้านตาพระยา พรานสี พรานเฒ่าวัย 50 ปลายๆ รูปร่างผอมแห้ง ผิวเกรียมแดด จากการใช้ชีวิตกลางป่ามาเกือบทั้งชีวิต นั่งสูบยาเส้นอยู่หน้ากระท่อมไม้ไผ่ เสียงหวีดหวิวของลม ผสมกับเสียงฮัมเบาๆ ของหมาหอนในหมู่บ้าน มันไม่ใช่ครั้งแรก ที่หมู่บ้านนี้เผชิญกับสิ่งลี้ลับ แต่คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงหรือว่าเงา แต่มันคือความจริง วัวเจ๊หนูหายไปอีกแล้วเมื่อคืน เมื่ออาทิตย์ก่อนควายลุงแย้มก็หาย หายไปในคืนฝนตกทั้งนั้น เสียงของชาวบ้านพูดคุยกันแพร่สะพัด พร้อมกับความหวาดกลัว ที่ค่อยๆ กัดกินใจของชาวบ้าน บางคนเชื่อว่าเป็นเสือ บ้างก็ว่าเป็นโจรลักสัตว์จากชายแดน แต่คนเฒ่าคนแก่พูดอย่างเยือกเย็นว่า ป่าช่องกุ่ม มันไม่ใช่ที่ของคนเป็นแล้ว ป่าผืนนี้อยู่ทางทิศตะวันออกของหมู่บ้าน ห่างออกไปประมาณ 5 กิโลเมตร เป็นป่ารกหนา มีห้วยเล็กไหลผ่าน และหนองน้ำเก่า คนรุ่นก่อนเคยตั้งหมู่บ้านอยู่ในนั้น แต่ร้างไป หลังจากโรคห่าระบาดหนัก จนพากันตายทั้งหมู่บ้าน ซากเรือนโบราณยังพอหลงเหลือให้เห็นในพงหนา พรานสีเคยเดินผ่านป่าช่องกุ่มมานับสิบครั้ง แต่เขาไม่เคยย่างเท้าเข้าไปในยามค่ำคืน เพราะลางมันแรง แต่ในคืนนี้ เขาตัดสินใจ ข้าจะไปเอง คืนนี้ข้าจะขัดห้างดู ว่ามันตัวอะไรกันแน่ ที่กล้ามาลากวัวควายหายไปในกลางสายฝนเช่นนี้ เขาแบกปืนลูกซอง ไฟฉายส่องหัว ตะเกียงเจ้าพายุเก่า และห่อข้าวเหนียวปลาย่างติดเป้ ขึ้นมอเตอร์ไซค์วิบากที่ซ่อมเองจนวิ่งได้ แล้วมุ่งหน้าสู่ป่าช่องกุ่มในยามโพล้เพล้ของวันนั้น ระหว่างทางที่วิ่งผ่านสวนยางร้าง ลมฝนพัดแรงขึ้น จนต้องหยุดรถกลางทาง ฟ้าสีม่วงเข้ม เหมือนมีใครซุ่มอยู่ข้างทางเป็นระยะ เสียงจักจั่นเงียบลงอย่างผิดปกติ คืนนี้ไม่เหมือนคืนอื่นเลยว่ะ พรานสีพึมพำกับตัวเอง ก่อนตัดสินใจจอดรถ แล้วก็เดินเท้าเข้าไปยังห้างเก่า ที่เขาเคยสร้างไว้เมื่อหลายปีก่อน ห้างไม้ไผ่กลางหนองน้ำที่เคยใช้ยิงหมูป่า เป็นห้างที่ใกล้ใจกลางป่าช่องกุ่มมากที่สุด และนั่นคือจุดที่เขาจะขัดห้างในคืนนี้ ท้องฟ้ากรีดร้องด้วยแสงฟ้าผ่า ก่อนเม็ดฝนจะเทกระหน่ำลงมา พรานสีปีนขึ้นไปบนห้าง เอาผ้าใบคลุมตัวตัวเองแล้วก็นั่งนิ่ง จ้องมองเข้าไปในพงหนาเบื้องหน้า ในความมืด ความเปียก ความเย็นเยือก เสียงครวญแผ่วเบา ดังแทรกเสียงฝนมา ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า ไม่ใช่เสียงคน แต่เป็นเสียงที่ใครสักคนกำลังร่ำไห้ กลางป่าร้างแห่งนั้น เสียงฝนซัดกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา ลมวูบแรงจนกิ่งไม้ไหวเอน เสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนเสียงกระซิบจากป่าลึก ราวกับว่า ป่ากำลังจะบอกอะไรบางอย่าง แก่ผู้ที่บังอาจล่วงล้ำเข้ามา พรานสีขดตัวบนห้างไม้ไผ่ที่สร้างไว้นานปี แม้จะผุพังไปบ้าง แต่ยังพออิงหลังได้ เสื่อผืนเก่าเปียกชื้น แต่เขาไม่สนใจ ความเคยชินของพรานเก่าทำให้เขาทนนิ่งอยู่ท่ามกลางพายุฝน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาใช้ผ้าโพกหัวมัดตะเกียงเจ้าพายุไว้กับเสาไม้ ขยับห่อข้าวกับน้ำดื่มไว้ใกล้มือ ปืนลูกซองบรรจุกระสุนไว้เตรียมพร้อม สัญชาตญาณของพรานนั้นรู้ดีว่า คืนนี้ไม่ใช่คืนธรรมดา เวลาผ่านไปราว2 ชั่วโมง ฝนยังไม่มีทีท่าว่าจะซาลง ท้องฟ้าเหนือยอดไม้ดำมืดสนิท ไร้แม้กระทั่งแสงจันทร์ กลิ่นโคลนชื้นผสมกับกลิ่นเน่าแปลกประหลาดโชยมาเป็นระลอก เหมือนกลิ่นซากอะไรบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้จนเน่าเปื่อย กลิ่นนั้นไม่เคยมีอยู่ในป่านี้มาก่อน พรานสีรู้สึกถึงอากาศรอบตัวเย็นลงอย่างผิดปกติ เหงื่อเย็นเริ่มซึมมือโดยไม่รู้ตัว เขาขยับตัวเบาๆ แล้วจับปืนแน่นขึ้น เสียงลมหายใจบางอย่างดังใกล้ๆห้าง ไม่ใช่เสียงลมจากธรรมชาติ แต่เหมือนคนหรือสัตว์กำลังยืนอยู่ใกล้ๆด้านล่าง พรานสีเพ่งสายตาลงไปในความมืด ใต้ห้างมีเพียงเงาไม้และพงหญ้าที่ลู่ต่ำเพราะฝนตก แต่แล้ว เสียงฝีเท้าเบาๆดังกรอบแกรบจากทางพุ่มไม้ด้านทิศตะวันออก เหมือนสัตว์สี่เท้าเดินย่องเข้ามาช้าๆ พรานสีค่อยๆยกปืนขึ้นพาดขอบห้าง ตั้งใจแน่วแน่ จังหวะลมหายใจของเขาช้าลง มือแน่นิ่งอย่างผู้มีประสบการณ์ เงาร่างเลือนลาง ปรากฏขึ้นกลางม่านฝน เงานั้นคล้ายกับคน แต่มันไม่ใช่คน มันเดินสี่ขา หัวโต มือยาวลากพื้นดิน ท่าทางเหมือนสัตว์ป่า แต่กลับมีโครงสร้างคล้ายกับมนุษย์ พรานสีไม่ยิง เขายังไม่แน่ใจ เขากลัวว่าจะยิงผิด ต้องมั่นใจเสียก่อน แต่จู่ๆเงานั้นก็หยุดนิ่ง แล้วหันหน้ามองขึ้นมาบนห้าง ดวงตาสองข้างเปล่งแสงสะท้อน เหมือนตาสัตว์ในเวลากลางคืน แต่ในตานั้นกลับมีแววของความโกรธแค้น พรานสีจ้องมองกลับไปนิ่งๆ ในใจของเขาเริ่มสวดนะโมนะโม พร้อมกับคำสอนจากครูบาเก่า ที่เคยให้คาถาคุ้มกันในเวลาเดินป่า อยู่ๆเงานั้นก็ถอยห่างออกไป ค่อยๆสลายหายไปกับสายฝน และก็เงามืดของป่า เหมือนไม่เคยมีอยู่ตรงนั้น พรานสีถอนหายใจยาว แต่ยังไม่ทันที่จะได้นั่งสงบ เสียงฝีเท้าอีกชุดก็ดังขึ้นจากอีกฝั่งของห้าง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงแล้ว แต่ยังมีเสียงลากของหนักๆ ไปตามพื้นที่เปียกน้ำ เสียงเหมือนซากบางอย่างถูกลากผ่านพุ่มไม้ไป และกลิ่นเน่าแรงจัดกว่าเดิม จนพรานสีต้องเอาผ้าขึ้นปิดจมูก เขานั่งนิ่งไม่ขยับ หัวใจเต้นแรง แต่จิตก็ยังคงนิ่ง พรานสีรู้ว่าป่ากำลังเล่นอะไรกับเขาอยู่ แต่เขายังไม่หนี เพราะนี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ฝนยังตกลงมาไม่หยุด เสียงฟ้าร้องห่างออกไป แต่เสียงของป่ากลับเริ่มดังขึ้นแทนที่ เสียงกบ เสียงเขียด หรือแม้แต่เสียงของนกกลางคืน หายไปหมด สิ่งที่ดังแทนคือลมหายใจ แต่มันไม่ใช่ของพรานสี แต่เหมือนใครกำลังหายใจอยู่ข้างๆหูของเขา แม้ว่าเขาจะนั่งอยู่คนเดียวบนห้าง เขาพ่นลมหายใจแว่วๆ ข่มขวัญตัวเอง มือยังจับปืนแน่น จิตพยายามนิ่งอย่างที่เคยฝึกมา พวกมันยังไม่กล้าเข้าใกล้ ยังมีของดีติดตัวเราอยู่ เขาคิดในใจ ที่คอเขาห้อยผ้ายันเก่า เย็บติดกับพระเหรียญหลวงปู่ปาน ครูบาเก่าที่เคยให้คำเตือนเขาไว้ ไปป่าไหน อย่าหลุดคำสบถ อย่าดูหมิ่นสิ่งลี้ลับ ทันใดนั้นแสงสีส้มเรืองเรื่อ ลอยผ่านมุมตา ทางทิศเหนือของห้าง พรานสีรีบหันไปมองทันที มันคือแสงตะเกียง ตะเกียงเจ้าพายุแบบเก่าโบราณ เปลวไฟนิ่งไม่มีไหวสะเทือน แม้สายลมจะพัดมาแรง มันลอยอยู่ในอากาศสูงจากพื้นประมาณเอวของคน เหมือนกับว่ามีใครถือมันเดินผ่านไปในพงหญ้า แต่ไม่มีคน ไม่มีร่างเงา ไม่มีเสียงฝีเท้าใดๆ มีเพียงแสงเท่านั้นที่ค่อยๆเคลื่อนที่อย่างเงียบงัน พรานสีขยับตัวอย่างระมัดระวัง เขาเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้จากปากของพรานรุ่นเก่า แสงผีตะเกียง มักจะปรากฏในป่าที่เคยมีคนตาย บางทีเป็นวิญญาณของพรานที่ยังไม่ไปไหน บางทีก็เป็นของที่ลวงตา ที่ชักพาผู้คนให้หลงหายไปกับมัน แต่ที่แปลกก็คือ แสงตะเกียงนี้หยุดอยู่ที่ใต้ต้นพยอมต้นใหญ่ ต้นเดียวกับที่ตอนกลางวัน เขาเห็นมีเศษผ้าขาว ผูกอยู่เหนือหัว เศษผ้าผืนนั้น พรานสีคิดว่าเป็นผ้าผูกป่า แต่ตอนนี้มันกลับเปียกน้ำฝนแนบอยู่กับต้นไม้ แสงตะเกียงยังหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้น จนจู่ๆเปลวไฟดับลงทันที เหลือเพียงความมืดทึบเต็มพื้นที่รอบข้าง และทันทีที่แสงหายไป เสียงฝีเท้าสองขาก็ดังขึ้น เสียงฝีเท้าเปล่าเดินบนโคลนเปียก เสียงนั้นไม่เหมือนสัตว์ มันมีจังหวะเหมือนมนุษย์เดินลากเท้าช้าๆ อยู่ใต้ห้าง พรานสีแน่นิ่ง ในใจสวดคาถาไปตามสัญชาตญาณ มืออีกข้างถือปืนพาดไว้ แต่เขายังไม่เหนี่ยวไก เพราะยังไม่เห็นเป้าหมายที่ชัดเจน สักพักหนึ่ง เสียงนั้นก็เงียบลง และแทนที่ด้วย เสียงเป่าลมเบาๆ เข้าหูจากทางด้านหลัง ข้างหูซ้ายของพรานสี ทั้งที่อยู่บนห้างมีเขาเพียงคนเดียว เขาสะบัดหน้าหนีทันที แต่กลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงไอเย็น และกลิ่นอับของฝน และกลิ่นเน่าแรงจัด กลิ่นที่เหมือนซากอะไรบางอย่างที่ถูกทิ้งไว้นานหลายวัน พรานสีทนไม่ได้อีกต่อไป เขาล้วงเอาห่อยาสูบออกมา แล้วจุดไฟสูบ เพื่อไล่กลิ่นและสงบสติ ควันจากยาหอมจางๆ กระจายไปในอากาศ และจังหวะนั้นเอง เงาร่างหนึ่งโผล่แวบขึ้นที่ชายตา หลังพุ่มไม้ทางขวามือ พรานสีเบิกตากว้าง นั่นคือคน หรือสิ่งที่เคยเป็นคน ร่างของมันผอมแห้ง ผิวเหี่ยวเหมือนตากแดดมานานปี หัวขาวซีด นั่งคุกเข่าก้มหน้าอยู่ในโคลน เงานั้นนิ่งเงียบ ก่อนที่มันจะเงยหน้าขึ้นช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่เน่าครึ่งซีก ตาข้างหนึ่งห้อยเหมือนจะหลุดออก อีกข้างจ้องเขม็งมาทางห้าง พรานสีไม่รอช้า เขายิงปืนลูกซองลงไปเต็มแรง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วป่าราวกับฟ้าผ่า แต่เมื่อลงไปดูอีกที ไม่มีร่องรอยอะไรทั้งนั้น แม้แต่รอยเท้าก็ไม่มี มีเพียงพุ่มหญ้าที่เปียกชื้นกับกลิ่นเน่าที่เบาบางลง พรานสีกลับขึ้นห้าง หัวใจเต้นแรง แต่ดวงตาก็ยังคงนิ่ง เขารู้แล้วว่า คืนนี้ เขาไม่ได้อยู่คนเดียว และสิ่งที่เขาเห็น มันไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นของอีกภพที่ชาวบ้านเรียกว่า ผีปอบป่า สายฟ้ายาวเส้นหนึ่งฉายแสงวาบทะลุม่านฝน สาดให้พงหญ้ารอบห้างสว่างเพียงชั่วพริบตา เงาของต้นพยอมใหญ่โอนเอ็นราวกับจะหักโค่นตามแรงลม พรานสีนั่งนิ่ง หลังจากยิงเปรี้ยงใส่ร่างผี ที่โผล่มาเพียงชั่วครู่ เขากลับขึ้นห้างมาอย่างระวัง สายตามองรอบด้านแทบไม่กระพริบ ความเงียบกลับมาปกคลุมอีกครั้ง แต่เงียบนั้น เป็นเงียบที่ผิดธรรมชาติ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นตุบๆอยู่ในอก และในชั่วขณะหนึ่ง เสียงฝีเท้าเบาๆก็กลับมาอีก เสียงเหมือนคนเดินย่ำใบไม้แห้ง แต่นี่เป็นฤดูฝน ไม่มีใบไม้แห้งให้เหยียบแน่นอน พรานสีกำปืนแน่นสะบัดตาไปรอบทิศทาง เสียงหยุดกระทันหัน ตามด้วยความเงียบอันกดดัน และแล้ว เสียงเคี้ยวบางอย่างดังมาจากใต้ห้าง ที่เขานั่งอยู่ พรานสีก้มมองลงช้าๆ ผ่านช่องไม้ไผ่ที่ผูกพื้นห้างไว้ ตอนแรกเขาเห็นเพียงความมืด แต่เมื่อสายตาปรับเข้ากับแสงสลัว เขาก็เห็นบางสิ่ง กำลังก้มหน้าเคี้ยวอะไรบางอย่าง อย่างเมามัน เสียงมันเคี้ยวดังต่อเนื่อง จนเสียวสันหลังอย่างบอกไม่ถูก สิ่งนั้นมีรูปร่างผอมแห้ง หัวโตเบี้ยว ผิวคล้ำเหมือนเผือกขลุดจากดิน ในมือข้างหนึ่งของมันถือกระดูกขาของบางอย่างเอาไว้ ที่ยาวและก็ยังติดเศษเนื้อชุ่มเลือดอยู่ มันกำลังใช้ฟันที่แหลมเหมือนเขี้ยว เคี้ยวอย่างไม่ใยดีต่อสายตา พรานสีเบิกตากว้าง นั่นไม่ใช่ซากสัตว์ธรรมดา มันคือกระดูกขาของคน รอยกางเกงขาดขาด สีกรมท่ายังติดอยู่ที่ปลายขา เหมือนกับชุดทหารพราน หรือลูกหาบที่เคยหายไปในป่าแถบนี้ กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเน่าเหม็นขึ้นมา จนพรานสีแทบอาเจียน เขาข่มใจหลบตา กลืนน้ำลายอึกใหญ่ แต่สายตาของมันกลับซ้อนขึ้นมามองพอดี มันยิ้ม ยิ้มกว้าง เผยเขี้ยวแหลม ฟันของมันเปื้อนเลือดและก็เนื้อสด พรานสีลั่นไกปืนทันที เสียงปืนดังสะท้อนไปในป่าอีกครั้ง เศษโคลนกระเด็นกระจายจากใต้ห้าง แต่เมื่อเขาชะโงกหน้าลงไปอีกที ไม่มีอะไรเหลืออยู่ตรงนั้น แม้แต่ซากกระดูกที่มันเคี้ยวเมื่อครู่ ก็หายไปด้วย พื้นดินที่เคยมีรอยเท้า ถูกฝนชะล้างจนเรียบสนิท มีเพียงรอยเลือดจางๆ ที่ค่อยๆถูกฝนกลบหายไป พรานสีนั่งนิ่ง ดวงตาแดงก่ำด้วยพิษความหวาดกลัว ผสมกับโทสะ เขาพึมพำภาวนา เรียกชื่อครูบาอาจารย์ แล้วหยิบเอากระบอกไม้ไผ่ ที่ใส่ใบหนาดแห้งผสมกับเทียนชัย ออกมาจุดทันที กลิ่นควันหอมแรง ลอยฟุ้งขึ้น เป็นกลิ่นที่ใช้ขับไล่ภูตผีตามความเชื่อเก่าแก่ของพรานป่า เขารู้แล้ว สิ่งที่อยู่ในป่าช่องกุ่ม ไม่ใช่แค่สัตว์ที่ดุร้าย มันคือผีปอบป่า ที่ยังวนเวียนหาเหยื่อ และคืนนี้ มันยังไม่จบเพียงแค่นี้ กลิ่นควันจากใบหนาดยังคลุ้งจางๆ แต่ไม่ได้ช่วยให้ความหวาดกลัวเจือจางลงเลย เขาจุดตะเกียงเจ้าพายุเบาๆ ให้แสงอ่อนส่องรอบห้าง พอให้เห็นเงาไม้กับยอดหญ้าเต้นระริกตามแรงลม ทันใดนั้น เสียงกรอบแกรบอีกระลอกก็ดังขึ้น แต่คราวนี้ไม่ใช่จากใต้ห้าง ไม่ใช่จากพงหญ้า มันมาจากข้างบนห้าง บนต้นไม้สูง พรานสีเงยหน้าขึ้นช้าๆ ไฟตะเกียงส่องลอดผ่านยอดไม้สูง เงาสลัวเห็นบางสิ่งคลานอยู่บนกิ่งไม้ กิ่งที่อยู่ห่างห้างไปไม่ถึง2 วา มันยาวดำและขยับด้วยจังหวะช้าๆ เหมือนกับตีนแมลง พรานสีเพ่งตามอง ก่อนหัวใจของเขาแทบหยุดเต้น มันคือตะขาบดำยักษ์ ลำตัวของมันยาวเกือบ2 เมตร ขาสองข้างส่ายไหวไปมา หัวสีดำมันปลาบ มีเขี้ยวพิษที่งอนออกมาอย่างน่าสยอง เสียงที่เขาได้ยินก็คือ ตะขาบคลานอยู่บนกิ่งไม้ พรานสีรู้ทันที นี่ไม่ใช่ตะขาบธรรมดา ในป่าช่องกุ่มเคยมีเรื่องเล่าว่า มีตะขาบผีอาศัยอยู่ มันเป็นร่างจำแลงของพวกผีเปรต แล้วก็ปอบ ที่กินคนจนกลายพันธุ์ บางคนเรียกมันว่า ไอ้ดำนรก ใครเจอที่ไหนตายที่นั่น พรานสีรีบหยิบมีดเหน็บข้างกายไว้พร้อม แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร เสียงอีกหนึ่งเสียงก็ดังขึ้นมาจากฝั่งของห้าง เสียงเหมือนเล็บของคนเกาต้นไม้ แล้วก็ลากไปตามลำต้นของไม้ใหญ่ พรานสีหมุนไฟตะเกียงไปทางต้นไม้ข้างห้าง ทันใดนั้น เขาก็เห็นบางสิ่งเกาะลำต้นอยู่ มันคือเงาร่างคล้ายกับคนเปลือย ผิวซีด มีผมยาวรุงรังปิดหน้า ทั้งตัวเกาะแนบแน่นกับลำของต้นไม้ เสียงขูดไม้ดังจากเล็บมือของมันที่ยาวเกือบคืบ พรานสีผงะ นั่นมันผีปีนต้นไม้ ตะขาบดำยังเกาะกิ่งอีกฝั่ง ฝั่งนี้ผีเปลือยยังไต่ขึ้นจากอีกด้าน เหมือนทั้งสองจะล้อมห้างเอาไว้ พรานสีรู้ ถ้าชักช้ากว่านี้อีกนิดเดียว ห้างนี้อาจจะกลายเป็นโลงของเขาอีกก็ได้ เขาไม่รอช้า หยิบไฟแช็กแล้วก็ขว้างฟืนแห้งคลุกกับน้ำมันที่เตรียมไว้ ลงไปใต้ห้าง ไฟลุกพรึบขึ้น สว่างโชนกลางสายฝนที่ยังตกพรำๆ ไฟช่วยเปิดทางมองเห็นรอบๆห้าง แต่สิ่งที่พรานสีเห็นต่อมา กลับทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ผีตัวนั้นมันคลานหายเข้าไปในต้นไม้ เหมือนต้นไม้ดูดมันเข้าไป ไม่มีร่องรอยอะไรเหลือไว้ให้เห็น ส่วนตะขาบดำตัวนั้น บนกิ่งไม้นั้น พอเห็นไฟ มันก็ส่งเสียงฝ่อ แล้วก็คลานหายเข้าไปในเงามืดช้าๆ ฝนยังตกไม่หยุด แต่หัวใจของพรานสีกลับรู้สึกเหมือนฝนตกอยู่ในอก หนาวเย็นไปหมด เขานั่งนิ่งอยู่ทั้งคืน ไม่ได้นอนแม้แต่นาทีเดียว ทั้งปืนทั้งไม้ ทั้งไฟ ถูกเตรียมให้พร้อมตลอดเวลา พรานสีไม่ได้หลับเลยแม้แต่นาทีเดียว เขานิ่งคิดอยู่จนฟ้าเริ่มสาง เม็ดฝนเริ่มซา กลิ่นดินโชยฉุนจากพื้นเปียก แต่พรานสีไม่กล้าลงจากห้างทันที เขารอจนแสงอาทิตย์ลอดม่านไม้สาดเข้ามาบ้าง จึงค่อยๆสะพายปืนลงมาอย่างช้าๆ ด้วยหัวใจที่หวาดระแวง เมื่อเท้าสัมผัสดิน พรานสีไม่หันกลับไปมองห้าง ในใจเขารู้ว่า คืนนี้จะไม่ใช่คืนเดียว ที่จะต้องผ่านมัน เขาจะต้องอยู่ที่นี่อีกคืน ตามคำท้าทายของพรานรุ่นเก่า เขาเดินลัดเข้าไปในแนวป่า หวังจะไปหาน้ำดื่มจากลำห้วย แต่ระหว่างทาง สายตากลับสะดุดเข้ากับสิ่งหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่านกลางดงหวาย ลำต้นตรงเรียบเปลือกสีดำสนิท ไม่มีตะปุ่มตะป่ำเหมือนไม้อื่นเลย ต้นตะเคียน พรานสีรู้ทันที แต่มันไม่ใช่ต้นธรรมดา เพราะโคนต้นไม้ต้นนั้น มีผ้าแดงผูกไว้จางๆ และมีคราบเลือดที่ยังแห้งติดอยู่ที่ลำต้น พรานสีลูบที่คราบแห้งอย่างระมัดระวัง มันมีลักษณะเหมือนเลือดที่หยดนานแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกก็คือ กลิ่นคาวเลือดยังคงอยู่ แรงมาก เหมือนเพิ่งมีใครถูกเชือดตรงนี้เมื่อไม่นาน ขณะเขากำลังยืนพินิจ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆ จากหลังต้นตะเคียน สี มึงยังไม่ไปอีกเหรอวะ พรานสีสะดุ้งเฮือก เสียงนั้นเบา แต่คุ้นเคย มันเป็นเสียงของพรานมืด เพื่อนสนิทของเขาที่ตายไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ในป่าแห่งนี้ เขาหันขวับไปทางด้านหลังต้นไม้ แต่ไม่มีใคร มีเพียงเงาใบไม้ไหวตามลม พรานสีตะโกนกลับไปเสียงแข็ง อย่ามาหลอกกู พรานมืด มึงตายไปแล้ว วิญญาณมึงจะเอาอะไรก็พูดมา เสียงเงียบหายไปชั่วครู่ ก่อนที่จะมีเสียงหัวเราะแหบพร่าเบาๆ ลอยมากับสายลม กูไม่ได้จะเอาอะไร กูแค่อยากบอกว่า คืนนี้กูจะมาหามึง พรานสีใจเต้นแรง ตะปบถุงเครื่องรางที่คล้องคอไว้แน่น แล้วถอยหลังออกจากต้นตะเคียนช้าๆ เขากลับไปยังห้างในช่วงบ่าย พยายามก่อไฟให้มีควันคุ้งรอบห้าง ฝนยังตกปรอยๆ อย่างไม่มีท่าทีว่าจะหยุด หัวใจเขารู้ดีว่า คืนนี้อาจไม่ใช่แค่เสียงหรือเงา แต่อาจจะได้เจอกับพรานมืดตัวเป็นๆ หรือในร่างที่ไม่ใช่คนแล้วก็เป็นได้ พอแดดบ่ายคล้อยลง หลังไหล่เขา พรานสีก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในบางอย่างของอากาศ มันไม่ใช่แค่ความชื้นของฝน หรือกลิ่นดินชื้นจากป่าช่องกุ่ม แต่มันคือกลิ่นของความตายที่กลับมาอีกครั้ง แรง ชัด และลึกถึงกระดูก เขาขึ้นห้างในยามเย็น พร้อมฟืนแห้งน้ำมนต์ และก็ลูกปืนตะกั่วลงยันต์ ทุกอย่างจัดเตรียมไว้ให้พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาในคืนนี้ คืนที่สอง คืนสุดท้ายตามธรรมเนียมของพรานรุ่นเก่า ฝนเริ่มตกอีกแล้ว ครั้งนี้ตกเงียบๆ ไม่มีฟ้าร้อง ไม่มีเสียงลม มีเพียงม่านฝนบางๆ เหมือนหมอกแห่งวิญญาณ ราวๆ 5 ทุ่ม เสียงฝีเท้าเดินโครมครามบนพื้นดินใต้ห้าง พรานสีชะโงกดูด้วยหัวใจเต้นแรง เขาคิดว่าคงเป็นวัวแดง หรือว่าเก้งที่หลงฝนมา แต่ไม่ใช่ มันคือเงาร่างของคนที่เดินตรงเข้ามาใกล้ห้างทีละก้าว ไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องให้เห็นทีละส่วน เสื้อพรานเก่าๆขาดลุ่งลิ่ง มือข้างหนึ่งถือปืนลูกซองแฝด อีกมือห้อยกระเป๋าหนังสัตว์แบบที่พรานมืดเคยใช้ และใบหน้า แม้จะถูกเงาผมเปียกปิดบังไว้ แต่พรานสีก็จำได้ทันที มันคือพรานมืดจริงๆ สี เสียงนั้นแหบพร่า คล้ายเสียงคนที่ตายทั้งเป็น พรานสีไม่ตอบ เขากำลูกปืนในมือไว้แน่น กูไม่ได้มาเอาชีวิตมึง แต่กูติดค้างมึง ตอนกูตาย กูถูกผีปอบลากกิน วิญญาณกูไม่ได้ไปไหน ติดอยู่ใต้ต้นตะเคียนเลือดต้นนั้น เงานั้นหยุดอยู่ห่างจากห้างไม้ไม่ถึง5 เมตร มันเงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาข้างหนึ่งยังมีน้ำเหลืองไหลออกมา อีกข้างถูกแมลงไชจนเหลือแต่เบ้า กูเคยมัดใจป่าด้วยของดำ กูใช้วิชาไสยศาสตร์ล่าผี กูฆ่าสัตว์บูชาป่า สุดท้ายกูก็กลายเป็นของป่าไปเอง ถ้ามึงอยากให้กูไป จงเอาเลือดของกูไปราดที่ต้นตะเคียน เผาเครื่องพรานกูให้หมด และจุดธูปให้กูกลับไปเกิดด้วย พรานสีไม่พูดอะไร เขาหยิบถุงเครื่องรางของพรานมืดที่เขาเคยเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ ผ้าแดงลูกปัด มีดพรานด้ามหัก ผ้าขาวม้าม้วนแห้งๆ เขาจุดไฟเผามันตรงห้าง ไฟลุกพรึบขึ้นกลางสายฝน ควันลอยฟุ้งไปทางต้นตะเคียน เงาของพรานมืดยิ้มออกมา ขอบใจมึงมากนะสี กูไปละ เสียงสุดท้ายนั้นเบา เหมือนเสียงลมพัดผ่านใบไม้ จากนั้นเงานั้นก็ล้มลง และละลายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงรอยเท้ากลางโคลน และขี้เถ้าสีดำที่เปียกฝนอยู่เงียบๆ พอถึงรุ่งเช้า พรานสีเดินไปที่ต้นตะเคียนอีกครั้ง เขาเอาขี้เถ้าในกระป๋องเล็กราดลงไปตรงโคนต้นไม้ จุดธูปหนึ่งดอกปักลงดิน ไปเถอะมืด กูมาส่งมึงแล้ว จากนั้นเขาก็เดินออกจากป่าช่องกุ่ม และไม่เคยกลับไปที่นั่นอีกเลย